สวัสดีตอนบ่ายที่ ริม คลอง ลุ่มไม้ไผ่ ริมห้วยลุ่มไม้ไผ่ นะครับผม เมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วผมปลูกต้นจากไว้นะเพื่อเป็นอนุสรณ์นะถึงน้องกุ๊กนะดร.บูรณาเขาแก้วนะที่น้องได้เสียชีวิตไปก็ผมปลูก ต้นจากไว้นะตั้งใจจะปลูกได้เยอะแต่ว่าปลูกได้แค่40ต้นนะรอดอยู่30กว่าต้น นะก็เริ่มโตแล้วนะสูงกว่าศอกแล้วนะครับผม วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชาติ นะ ให้เกิดประโยชน์ต่อแผ่นดิน ผมก็จะปลูกต้น เตยทะเล นะผมเก็บทลายมาแล้วนะฮะเนี่ยลูกเตยทะเล หรือว่าต้นลำเจียก นะครับผม ขุดหลุมผมก็ใช้ ท่อขุดเนี่ยอย่างนี้นะแค่ ทิ่มลงไปก็ได้หลุมละ แล้วก็เอาเตยทะเลฝังลงไป นะฮะ นะครับผม นะฝังลงไปก็ นะ ฝังไปเยอะๆทีๆเลย นะฮะ เธอจะขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะปลูกต้นไม้ไว้ให้แผ่นดิน วันนี้ก็ปลูกจนหมดทลายนะน่าจะได้สัก 30-40 เมล็ดนะครับผมนะ ก็ วันแม่แห่งชาติก็ทำ ปลูกต้นไม้ให้กับชาติให้กับแผ่นดินไทยให้เกิดประโยชน์กับผืนแผ่นดิน นะครับผมนะฮะ ลงมือทำแล้วก็จะมีคำตอบนะ อยากได้ป่าอยากได้ลดภาวะโลกร้อนก็ปลูกต้นไม้นะทางออกทางเดียวที่ คิดได้ณตอนนี้นะคิดแล้วก็ลงมือทำครับผมสวัสดีครับ